ตั้งสติ ตั้งสตินะแล้วฟังกู ฟังกูนะ มึงเชื่ออะไรเชื่อไป แต่มึงอย่ามาวุ่นวายกับกู ไปอุดปากอีพวกที่เชื่ออย่าให้มันมาถามกูสงวนความเชื่อของมึงไว้ให้ดีแล้วไปช่วยกันบอกต่อๆกันอีพวกที่มีความเชื่อแบบเดียวกันอย่าสารแหนเข้ามาถามกู เพราะถ้าถามกูกูตอบ ถ้ารับคำตอบกูไม่ได้อย่าสารแหนมาถาม กูไม่เคยแสดงความเห็นอะไรลอยๆต้องมีคนถามกูจึงตอบไม่ถามไม่ตอบดังนั้นล่ามโซ่ คนที่มึงเชื่อด้วยกันแบบเดียวกันอย่าให้เข้ามาถามกูคุมกันเองให้ได้ หลายคนด่ากูว่ากูเนี่ยคุมด้อมตัวเองไม่อยู่ปล่อยให้ด้อมตัวเองเนี่ยออกไปด่าชาวบ้านได้เวลามึงคุมด้อมความเชื่อมึงแล้วนะ อ่าด้อมทุย กูนี่ล่าสุดกูได้ด้อมทุยไปแล้วนะเดี๋ยวกูทำป้ายด้อมทุยกูซื้อควายมาเรียบร้อยแล้วกูพูดอะไรกูทำตามนั้นมึงรอดูโทษด้อมทุย ควายตื่นทำเขาทำป้ายกูเรียบร้อยเดี๋ยวกูปักป้ายรอได้เลยได้เวลาพวกมึงคุมด้อมมึงได้แล้วนะคุมด้อมตัวเองให้ได้ นะ เออคุมด้อมตัวเองซะ อย่าให้เข้ามาถามเรื่องความเชื่อกับกูถ้าถามกูตอบ ถ้าไม่อยากให้กูตอบอย่าถาม ตั้งสติ กูไม่เคยแสดงความเห็นเรื่องอะไรโดยปราศจากคนถามไม่ถามไม่ตอบ ถามเมื่อไหร่ตอบเมื่อนั้นตอบตามสไตล์ตอบตามลักษณะ แล้วกูเห็นหลายคนแม้แต่คนที่ฟ้องร้องกูก็เอาไปพูด ว่าอะไร ว่ากูเนี่ยด่าทุกคนที่เข้ามาตั้งคำถาม ใช่กูด่าทุกคนเพราะเวลาตอบคำถามกูต้องด่า รับไม่ได้อย่าถามง่ายนิดเดียวเงื่อนไขมันมีเงื่อนไข มึงทำตามเงื่อนไขเขาไม่ได้สารแหน่เข้ามาทำไม แล้วกูตอบคนที่ยินดีให้กูด่าเขาเต็มใจโดนด่ามึงไปสารแหน่อะไรกับเขา กูด่า A I B I C I D I G I F คำถามคือ I F I G คำถามคือมึงเดือดร้อนอะไรแทนเขา เกี่ยวอะไรกับมึงไม่เกี่ยวสารแหน่ เนี่ยปัญหามึงคือสารแหน่ ดังนั้นไม่อยากให้กูพูดเรื่องอะไรคุมคนของมึงให้ดีคุมความเชื่อมึงให้ดีอย่าสารแหน่เข้ามาเพ่นพ่านในนี้เพราะถ้าเข้ามาเพ่นพ่านในนี้กูพูด แล้วกูพูดแรงกูพูดหนักกูพูดจริงกูพูดไม่มีใครคัดง้างได้ อ้าว ปันปันเลยแต่อย่ามาด่ากูทีหลังไม่ได้เพราะกูพูดแล้วว่าไม่เชื่ออย่าถาม ไม่อยากได้ยินคำตอบอย่าถาม พูดตลอดเวลาไม่ฟัง เออ